วันนี้ วันพฤหัสบดีที่ สิบ มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาหารวันนี้ เมนูเช้าก๋วยจั๊บยวน เมนูเพลต้มยำปลา ผัดเห็ดรวม ขออนุโมทนากับทานบดี คือบริษัทแลคตาซอย จำกัด ที่ได้ร่วมถวายน้ำนมถั่วเหลือง แลคตาซอย สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ลัง กัลยาณมิตรสุภัตรา ภัทรประสิทธิ์ กัลยาณมิตรอาภรณ์ กัลยาณมิตรสุนี อินทรสวัสดิ์ กัลยาณมิตรพรเลิศ องค์อาจวณิชและครอบครัว ที่ได้ร่วมถวายขนมปังแผ่น รวมทั้งท่านเจ้าภาพผู้มีบุญทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการถวายภัตตาหาร ให้กับพระภิกษุสามเณรของศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ ขอบุญบารมีนี้จงส่งผลให้ท่านเจ้าภาพทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะ สุขาภละปฏิภาณธนสารและบริวารสมบัติให้ยิ่งยิ่งขึ้น ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพาน และถึงที่สุดแห่งธรรม จงทุกท่านทุกประการเทอญ